ตอนนี้กำลังสิเก็บผักบุ้งจ้า
จักหลุมแม่อยู่เนี่ย
บ่ฮู้
<laughs> บ่ได้นับนะครับ
<laughs> บ่ได้นับจ้าบ่ฮู้ว่าจักหลุมจักกอ
ปลูกมาแล้วจักปี
นี่แหละค่ะ ปีที่6
ปีที่6 โอ้เริ่มต้นแต่ผมสิปลูกเนี่ยผมต้องเตรียมพื้นที่จังได
จ้า เตรียมพื้นที่เอารถมาไถไถแล้วสูบน้ำใส่แล้วก็ปั่นถ้าอยากให้มันโกงกันก็คือเอาเสือกมาคลึง
ครับ
คลึงแล้วก็เอาพันธุ์ไปปลูกจ้า
อ๋อเก็บไข่เก็บหน้าเลยเนาะ
แม่นเฮ็ดคือเฮ็ดนานี่แหละจ้า
อ๋อครับ เน็บไปจากหูหรือว่าเน็บไปจากกัน
สี่แก่คือกระเบื้อง
บัดนี้เลือกกิ่งล่ะเลือกจังได
เอาแบบนี้ ตัวที่มันมีตา
อ๋อ นี่นะครับ ประมาณนี้เอาอันที่มันติดยอดได้บ่จังซี่
ติดยอดก็ได้คันแบบนี้ แต่ว่าคันเอายอดแบบนี้เลยนี่มันได้
อ๋อ
แต่มันได้ช้าแต่ว่าคันอยากเร็วนี่เอาจังซี่
แถวๆกอมัน
แม่นจ้ะนี่คือว่าเขามียอดแล้วปักกับปักลง
ครับ เอาทางเดียวปากครับแม่
ทางนี่ปักนี่
ดำ
พุ่นพุ่นเอาไปพุ่นมันจะสิ
เอาสมมตินะผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะครับ
เอา เออเอาเปียกเสือบ่เออ
กว้างๆนะ
เออนั่นล่ะเอาจังซั่นล่ะ
เราว่าต้องโพลายปานใดฮะนี่
ก็โผล่ขึ้นประมาณนี้ล่ะนี่เอาจังซี่
เอาสี่มุม
สี่มุมแล้วก็นี่
สอง
ต้องให้เขาโผล่น้ำขึ้นมาคันต่ำนี่ก็ให้ได้ซ้ำนี่
ครับนี่ซ้ำนี่ครับ
ซ้ำมื้อนี้มันสิพอดี
สามเอาผมอีกมุม
เออนั่นล่ะค่ะเวลานั้นเราก็เอาปุ๋ยลงใส่นี่
ครับสาธิตวิธีการเก็บการตัดที่ดีควรจะตัดจังไดครับเนี่ย
ตัดที่ดีก็เอาตัวนี่ล่ะตัวยาวนี่ล่ะตัดนี่เด้อเราต้องเบิ่งว่าเขามีเนาะยอดแทงออกมาบ่
ครับ
ถ้ามียอดแทงออกมาเราก็ตัดนี่ล่ะเคียงยอดเขานี่
อ๋อ
บ่แม่นว่าตัดออกไปมันบ่มียอดก็ตัด
ครับ
นำหากอหาหากมันพุ่น
อ๋อ จังมือนี่เพิ่นสร้างไลน์มาได้เนี่ยครับหันหน้ามาก่อน
<laughs> แล้วแต่สิเฮ็ดได้ คันเฮ็ดได้เป็นพันเพิ่นก็เป็นพันเฮ็ดได้400 500 300แล้วแต่กำลัง
มือหนึงเคยได้หลายสุดประมาณจักบาทเนี่ย
ก็ได้เป็นพันอยู่
ครับสวัสดีครับเล็กครับเล็กจากรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพามาเบิ่งเพิ่นปลูกผักบุ้งแก้วสร้างรายได้นะครับ เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ถือว่าปลูกเทื่อเดียวแล้วก็มีการสร้างรายได้ได้ตลอดไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้สิพาไปเบิ่งครับว่าแม่เพิ่นปลูกว่าเพิ่นเอาไปขายไสมีวิธีการจัดการในแปลงอย่างไรมีวิธีการดูแลอย่างไรเอาไปเบิ่งกันครับมานำมาเอาแม่ขออนุญาตเสียบไหมนะผมเสียบให้ แม่แนะนำตัวกับกล้องนะครับ
สวัสดีจ้าฉันชื่อแม่นวลศิริน้องว่าอยู่บ้านจานหมู่14ตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดจ้า
ตอนนี้เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
ตอนนี้กำลังสิเก็บผักบุ้งจ้า
เก็บผักบุ้งผักบุ้งแก้วทั้งหมดนี่ปลูกหลายปานใด
จ้ะ ผักบุ้งแก้วทั้งเบิดปลูกไร่หนึ่งจ้า
จักหลุมแม่อยู่นี่
บ่ฮู้
<laughs> บ่ได้นับนะครับ
<laughs> บ่ได้นับจ้าบ่ฮู้ว่าจักหลุมจักกอ
ปลูกมาแล้วจักปี
นี่แหละค่ะ ปีที่ 6จ้า
ปีที่6 โอ้ถือว่าเป็นมืออาชีพในการปลูกผักบุ้งแก้วแล้วเดี๋ยววันนี้นะครับสิแม่พาสอนตั้งแต่วิธีการปลูกขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายรวมถึงการตลาดนะครับเนาะเริ่มต้นแต่ผมสิปลูกเนี่ยผมต้องเตรียมพื้นที่จังได
เตรียมพื้นที่เอารถมาไถไถแล้วสูบน้ำใส่แล้วก็ปั่นปั่นแล้วก็คันถ้าอยากให้มันโกงกันก็คือเอาเสือกมาคลึง
ครับ
คลึงแล้วก็เอาพันธุ์ไปปลูกจ้า
อ๋อเก็บไข่เเก็บหน้าเลยเนาะ
แม่นเฮ็ดคือเฮ็ดนานี่แหละจ้าเฮาก็
อ๋อครับ ปั่นคือยังอันนั้นบ่
ปั่น ให้ดินมันเพียงกันแม่จ้า
อ๋อเราน้ำแล้วนี่มาจั่งใด
น้ำก็เฮาก็สูบน้ำขึ้นมาใส่
ครับ
น้ำก็ประมาณครึ่งแข้ง
ประมาณขาเข้าเนี่ยเนาะท่านผู้ชมนะครับเนาะประมาณนี้หลายกว่านี้เลยวะ
จ้า บ่จ้า
เป็นยังครับเนี่ย
กายหัวเข่าบ่ได้จ้าเพราะว่าผักสิเปื่อยคือว่าเขาบ่ทันได้หยังไหมค่ะ
อ๋อเป็นหยัง อ๋อ ครับ
แต่ว่าคันหน้าฝนนี่ คันเคียงเอวนี่คือว่าผักเปื่อยแต่ว่าลดลงมาบ่เป็นหยังแต่ว่าหน้านี้นี่
อืม ครับ
คันเริ่มปลูกนี่คือว่าให้มันครึ่งแข้ง
ข้ามาเปื่อย
คันได้จัก2 อาทิตย์เอาน้ำใส่กายหัวเข่าก็ได้
ข้ามาเปื่อยนี่เปื่อยยังไง
มัน เงามันนี่ค่ะมันเปื่อยแบบว่า มันเปื่อยมันบ่ต่อยอดแหมมันบ่ออกยอดแหม
อ๋อครับ
คล้ายๆมันเป็นเชื้อรา บอกว่าเป็นเชื้อรา
อ๋อครับ ครับครับ หลังจากเอาน้ำใส่เฮ็ดอีหยังต่อบัดนี้
บัดนี้เอาน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยที่ดี
ปุ๋ยเคมีก็ได้ปุ๋ยคอกก็ได้
ใส่ทั้งสองเลยเนาะ
จ้า
ครับใส่อะไรมาเลยครับเนี่ย
ก็แล้วแต่สิใส่คันมีหลายก็ใส่หลายแต่ว่าปุ๋ยเคมีนี่ใส่กอละกำ
กอละกำ
จ้า
เอาใส่ไปในน้ำมันสิมัน
ใส่ลงกลางกอเลยค่ะคือว่าเฮาปลูกเฮาเฮ็ดสี่มุมคือกระเบื้องบัดนี้เฮาก็เอาลงกลาง
ลอยบ่ อ๋อ
คันเอาพุ่นก็
จุ่มลงไปเลย
แม่น
ครับกำมือหนึ่ง
กำมือหนึ่ง
ต่ออันหลุมหนึ่ง
ต่อหลุมหนึ่ง
เราบัดหลุมหนึ่งปลูกจังซี่แบบปลูก จนเหน็บไปจักหู้หรือว่าเหน็บไปจักกัน
สี่แก่คือกระเบื้อง
ที่แกหนึ่งสองสามสี่
จ้า
ระยะล่ะครับ
ระยะมันก็เฮาก็เอาพอประมาณสิเอากว้างเอาน้อยส่ำใดขึ้น
น้ำสองหนึ่งเลยปะ
ได้
ประมาณนี้เนาะหนึ่งสอง
แต่ว่า มันไกลโพด
สามสี่
ไกลกว่านั้นอีก
ประมาณเครื่องศอก
แม่นแม่นแม่น
นี่นะครับ ประมาณ30 เซน
30 เซนนี่ล่ะ
กำลังดีนะครับ บัดนี้เลือกกันกิ่งล่ะเลือกจังได
กิ่งเฮาก็เอาตัวที่มันมีตาเอาแบบนี้ตัวที่มันมีตา
อ๋อ
นี่ตาเขากำลังสิออกเด้นี่
ตาคือก็คืออันหากมาไป
หากกับ
ทั้งหากทั้งยอดทั้งตาอยู่นำกัน นี่นะครับ
นี่เอาจังซี่
อันนี้คือแม่ว่าประมาณนี้ แม่นบ่ครับ
แม่น
เอาอันที่มันติดยอดได้บ่จังซี่
ติดยอดก็ได้คันแบบนี้แต่ว่าคันเอายอดแบบนี้เลยนี่มันได้แต่มันได้ช้า
อ๋อ เอายอดคือจังอันเฮา ตัดขายนี่ก็ได้
ได้แต่ว่ามันช้า แต่ว่าคันอยากเร็วนี่เอาจังซี่
อ๋อ ก็คือเอาแถวๆกันแถวๆแถวๆกอมัน
แม่นจ้ะนี่คือว่าเขามียอดแล้วเฮาก็เอาไปปักปัก
ครับอ๋อ ปักจังไดบัดนี้เอาสมมุติสิปักนี่
ปักกับปักลง
เอาทางใดปักครับแม่
ทางนี่ปักนี่
อ๋อ ดำ
พุ่นพุ่นเอาไปพุ่นมันจะสิ
เอาสมมุติเอาผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่นะครับ
เอา
ครับ สมมุติอันนี้นะครับที่แม่เราเสียบมา
จ้ะ เอานี่นี่นี่
ต้องมีทิศมีทางบ่เนี่ยนี่จังได ครับแม่
ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้เอาปักเลยเบื้องนี้
แม่น เออเอาเปียกเสือบ่เออ
กว้างๆเนาะ เออ
เออนั่นล่ะเอาจังซั่นล่ะ
เราว่าต้องโพลายปานใดฮะนี่
ก็โผล่ขึ้นประมาณนี้ล่ะนี่เอาจังซี่
เออเอาสี่มุม
สี่มุมแล้วก็นี่
สองสามเอาผมอีกมุมหนึ่ง
เออนั่นล่ะค่ะเวลานั้นเราก็เอาปุ๋ยลงใส่นี่
ครับ
เอาลงนี่เลย
มันจำเป็นต้องโพน้ำบ่ครับแม่
โพต้องให้เขาโพน้ำขึ้นมา
กันแบบลงน้ำเลยได้บ่
ขันต่ำขันต่ำนี่ก็ให้ได้ซ้ำนี่
ครับนี่ซ้ำนี่ครับ
แต่ว่าขันซ้ำนี่มันสิพอดีนี่ซ้ำมือนี่มันสิพอดี
ครับแต่ว่าห้ามต่ำกว่านี้
ห้ามต่ำกว่านั้น
คันจมนี่คือบ่เกิด
คันจมนี่คือมันเกิดยาก
อ๋อเกิดอยู่ห่างตัว
มันสิเปื่อย
สีใหญ่เนาะ
แม่น
อ๋อจังซี่ก็ปลูกได้นะครับแม่ว่า
ปลูกได้จังซี่ก็ปลูกได้จังซี่แฮ่งปลูกได้เลยนี่
แต่ว่าคันสมมุติเนาะ
แม่เอาสมมุติ
สมมุติเอา จมลงไปจมดินจังซี่นี่ก็ได้แต่ว่าทางที่เกิดซ่า
เกิดช้า
อ๋อก็เลยบ่แนะนำนะครับ
ก็บ่แนะนำคือแนะนำหม้องสิได้เร็ว
ปลูกไปปุ๊บเอาน้ำเข้ามา
เอาน้ำเข้ามาเอาฝุ่นลงใส่เอาปุ๋ยลงใส่
ฝุ่นก็ยุงลงนี่
เอาลงหั่นละเอาลงกลางๆนั่นล่ะ
บัดนี้เลี้ยวไปจังซี่เนาะแม่เนาะ ระยะห่างก่อนกอต่อกอนี่ส่ำใด
เอาจักมีล่ะ50เอาส่ำนี้เลยมันจังมิด
เอาง่ายๆคือ
กวง
ซ้ำเจ้าของยางได้ล่ะไป
แม่นคือว่าเอากะละมังไปได้
เพื่ออิหยัง อ๋อจังซี่เนาะ
นี่เอากะละมังจังซี่นี่
นี่ กะละมังลอยไปสิได้อ๋อเอาสะดวกเจ้าของมาเถอะ
แม่น เอาสะดวกจากของ
อ๋อครับ
อย่าถอยไปไกลเด้อ ยับขึ้นมาอีก
<laughs> ยังไม่อีกยังไม่อีก
<laughs> แค่เอวขึ้นนี่นั่น
จมน้ำด้วยตากล้องผม ปลูกแล้วจักมื้อจังสิเก็บได้
มันขึ้นอยู่การดูแลแหมแต่ละคน
ครับ
ลางคน3 เดือนก็บ่เก็บ แต่ว่าลางคนก็ได้เดือนหนึ่งลางคนก็ขึ้นอยู่ผู้ดูแลคันเฮาดูแลคันเพราะว่าปลูกได้จัก3 มื้อหรือ4 มื้อเฮาใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคัน
ครับ
ยอดเขาออกมาเนี่ยเฮาก็ตัดเลย
ก็คือยอดออกมา
กะว่าได้ออกมาประมาณอัน
ครับ
ศอกกว่าๆเฮาก็ตัดคันบ่ตัดเขาบ่แตกคือว่าเขาสิยาวไปหน่อยๆไปเลย
สมมุติ มันก็สิไหลไปเรื่อย
ไหลไปเลย
ก็พยายามตัดให้มันอยู่ใน
ตัดให้มันอยู่ในวงกลมของเขานี่
กอ อืม
แล้วก็ครั้งที่หนึ่งยอดก็น้อยที่สองที่สามน้อย
ครับ
มันสิใหญ่ขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย
อืมมันมีอายุป่ะฮะนี่
แต่ว่าอายุมันนั่น ลางเทื่อมันก็6 เดือน7 เดือน
อ๋อ
ตอนเขาสิเป็นนี่ใบเขาสิแก่สิเหลืองเด้
สิว่าเป็นสีนี่เด้ติ
ก็ บ่
ครับ
ใส่ปุ๋ยลงไปนี่ก็ยอดสิบ่ค่อยออก
อ๋อคืออายุหลายว่าเข้าไป
แม่น
อ๋อครับ
แต่ว่าก็มีผู้ แนะนำอยู่ดอกว่าให้เอาเครื่องมาตัด
ทำสาว
ทำสาวให้แต่ว่าก็เฮ็ดแล้วแต่ว่ามันบ่ได้ผล
อืม
เราก็ต้องปลูกใหม่
ครับอาจจะเป็นเทคนิคไปเทคนิคมัน
แม่น
ครับของแม่ก็สิถนัดปลูกไม้เลย
แม่นแม่ถนัดปลูก
ปลูกไม้ก็บ่ยากเลยเนาะก็เหน็บซื่อๆไห็ม
กเหน็บซื่อๆเราก็เอาอันมาปั่นมาหยังซื่อๆ
ครับ อืม
มาปั่นแล้วเราก็ปลูก
ครับ เก็บบัดนี้ไปสาธิตวิธีการเก็บเนี่ย
สาธิตวิธีเก็บบ่บัดนี้
เอาไปเบิ่งคุณก็ได้
พี่มาทางพี่
สิไปไส
มาทางพี่มันจังสิบ่อันนั้น
ไว้บ่ อันนี้คือตัดให้ลูกค้าเห็นบ่ครับแม่
นี่ตัดให้ลูกค้าจ้าส่งลูกค้า
อ๋อ การตัดที่ดีควรจะตัดจั่งใดครับเนี่ย
ควรตัดที่ดี
เอาจังสมมุติก่อนนี่เอานี่
ตัดที่ดีก็เอาตัวนี่ล่ะตัวยาวนี่ล่ะตัด
ตัดไปฮอดรากมันเลยบ่
กะไว้จงไว้ประมาณ
ซูมเข้ามาดูครับ
จักสองข้อมือนี่เด้อ นั่น คือว่า
คือแบบยาวๆเลยเห็นบ่ กะแบบใกล้ฮอดโคนมันเหมือนตัวคัน
ใกล้ฮอดโคนคือว่าเฮาเวลาเฮาตัดเฮาก็ต้องเบิ่งเด้
ครับ
เฮาต้องเบิ่งว่า เขามีเนาะยอดแทงออกมาบ่
ครับ
ถ้ามียอดแทงออกมาเฮาก็ตัดนี่แหละเคียงยอดเขานี่
อ๋อ
บ่แม่นว่าตัดออกไปมันบ่มียอดก็ตัด
ครับ
นี่เฮาก็ต้องตัดว่า
นำไปหากอมัน
นำหากอหาฮากมันพู้น
อ๋อครับเอา อันนี้ก็สิได้ เดี๋ยวผมขอเบิ่งไกลๆนะครับอันนี้ก็สิเป็นที่แม่เราตัดมาเนาะครับก็สิโอ้บักยาวเลยประมาณ3 ศอกเลย
มันยาวติ
อันนี้ต้องเอาไปแต่งอีกดิครับเนี่ยว่าแม่นว่า
เอาไปแต่ง
ได้ซ้ำนี้เราสิเอาเลยเด้ วันนี้แม่ก็ต้องตัดออกกันเนาะบัดนี้คันยาวๆจังซี่
แม่นจ้าตัดออกอีก ไปแต่งให้ซะก่อน
อ๋อ แต่ว่าถ้าตัดออกจากกอคือตัดออกมาก่อน
ไปเลาะ ตัดออกมาก่อนบ่
เราจังมาสับอีกเทื่อนึง
จ้า
ก่อนสิเอาไปใส่กะละมังเนาะครับเอาแม่
เพราะว่าคันบ่ตัดออกมายาวจั่งซี้ก็บ่ได้เพราะว่า เขาสิบ่เป็นกอให้แหม
เขาก็เฮ็ดไปนำแล้วก็แต่ง
เฮาทำสาวไปนำแต่งกอไปพร้อม
กอไปนำ อ๋อก็สิเดี๋ยว ขอเบิ่งกันครับแม่ นี่นะครับที่แม่ตัดออกอันนี้ก็สิไป ล้างแล้วก็ไปลิออกอีกเนาะ
ล้างออก ไป
ครับแม่ตัดขึ้นมาแล้วจังซี่ตัดจากนั่นมาซุ่มหากนี่เฮ็ดจังไดนี่
ฮากจั่งซี้ ก็มีอั่น พี่น้องเพิ่นเอาไปให้หมูมีญาติมาเอา
เป็นจังอันจังซี่เนาะ
จ้า
อันจังซี่ก็คือ ถิ่มลงน้ำจังซี่ก็ได้บ่
ถิ่มลงเอาไว้เลยบ่ได้เด้
เอาบ่ ก็ต้องเก็บออกอีก
มันเกิดก็ต้องเก็บออกไปเก็บทำความสะอาดออกไปให้เบิดเลย
อ๋ออันนี้นะครับ เป็นหยังครับแม่ถิ่มแล้วบ่ได้บ่เป็นบ่มันบ่เป็นปุ๋ยบ่
บ่เขาก็สิเกิดขึ้นอีกแหม
ครับ
เขาก็ต้องเกิดขึ้นอีกแต่ว่าคันบ่เอาออก
ครับจังซี่ก็คือ
นี่จั่งสิเอาไปปลูกนี่
จังซี่เอาไปปลูกก็ได้นะครับแต่ว่าคัน
แม่นเอาจั่งซี้ไปปลูกก็ได้
แม่ตัดก็คือแม่สิเอาขึ้น
เอาขึ้น
ไปซึ่งบ่ให้ มันเป็นหยังครับ
มันเกิด
มันเกิด
จ้า
อ๋อมัน
คือว่าเขาบ่ตายเด้คันมีน้ำมีดินจั่งซี้เอาไว้นี่เขาก็แพร่ออกไปเบิดเลย
อ๋อ ครับ เป็นพืชลอยน้ำเนาะ
แม่น
อ๋อต้องเอาขึ้นว่าแต่มันสิเป็นกอใหม่
กอใหม่
อ๋อครับ เราช่วงที่เราหลังจากเราตัดแล้ว ต้องบำรุงอิหยังบ่
ตัดแล้วต้องบำรุงใส่ปุ๋ย
ครับ
ใส่ปุ๋ยฉีดฮอร์โมน
จังแม่ตัดมื้อนี้แม่ต้องใส่ปุ๋ยอีกมื้อใด
ใส่ สองมื้อใส่เพราะว่า
สองมื้อใส่
กะว่าตัดไปให้มัน
อืม
ครึ่งหนึ่งแล้วก็เราก็ใส่ไปบัดนี้ก็ตัด
ครับ
ครึ่งนั้นเบิดแล้วก็ใส่ไป
อืมครับ ก็สิเวียนไปเรื่อยๆ
เวียนเวียนไปเราตัดเราก็เวียนไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ จังกอหนึ่งโดยเฉลี่ยนี่มันจะได้ประมาณจักก้านเนี่ย
บ่ฮู้คือกัน
บ่ได้นับ
บ่
ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว
ครับ
มันก็สิบ่ได้อยู่บ่60 70มัน2กรัม3กรัมก็มีมันก็ขึ้นแล้วแต่ว่ากอใดมันน้อยมันใหญ่
ครับ ท่านบำรุงดีๆก็สิต้นใหญ่ก็สิอวบอยู่เนาะ
แม่น
ครับผม ใส่ฮอร์โมน
ใส่ฮอร์โมน
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ครับ ฮอร์โมนนี่หยังครับ
ฮอร์โมนนี่ลางเทื่อเฮ็ดเอา
ฮอร์โมนนี่หยัง ฮอร์โมนน้ำนี่บ่
ฮอร์โมนน้ำมาผสมเอาจ้ะ
อ๋อ ครับ บำรุงก็เก็บวนอยู่
ก็เก็บวนอยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะนี่
ครับ จั่งมื้อนี้เพิ่นสั่งหลายปานใดเนี่ย
มื้อนี้ก็สั่ง แล้วแต่
หันหน้ามาก่อน
<laughs> แล้วแต่สิเฮ็ดได้ คันเฮ็ดได้เป็นพันเพิ่นก็เป็นพัน เฮ็ดได้ 400 500 300 แล้วแต่กำลัง
ครับ มื้อหนึ่งเคยได้หลายสุดประมาณจักบาทเนี่ย
ก็ได้เป็นพันอยู่
เก็บจักโล หรือว่าเก็บจักกำ
โอ้ย มันบ่เป็นโล 1,000 มันก็ 12 ถุง
12 ถุงใหญ่เนาะ
12 ถุงใหญ่ ถุงละ 10 กรัม
ถุงใหญ่แม่นี่ใส่ 10 กรัม
จ้ะ
10 กรัมมือคือ 10 กำมือดิครับ ประมาณ 10 กรัมน้ำหนักเลยเนาะ
10 กำมือจ้ะ
ครับ กำมือหนึ่งนี่หลายปานใดอ่ะ
นี่แหล้วกำมือหนึ่ง นี่ละกำ 10 บาท
คือได้หลายนะ นี่นะครับ กำ 10 บาทนะครับ บัดนี้ผู้ใดมาซื้อคะนี่แม่
มันมีขาประจำตลาดสุวรรณจ้ะ
ครับ
เขาเจ้ามารับเอา
ก็คือมารับฮอดหน้าบ้านเฮาเลย
มารับหน้าบ้านเลยจ้ะ บ่ได้เอาไปส่งเขาเจ้าดอก เขาเจ้ามาเอา
ปลูก 6 ปี มารับ เพิ่นก็มารับตลอด
มารับตลอดจ้ะ
ถือว่าเป็นลูกค้าประจำเราไปเนาะ
ลูกค้าประจำจ้ะ
ครับผม แม่เฮ็ดมา 6 ปี
จ้ะ
คิดว่าดีจั่งใดครับ การปลูกผัก
มันก็ดีอยู่ ปลูกผักบุ้งแก้วมันบ่ขาดรายได้
ครับ
ได้มื้อน้อยก็ซ่าง มื้อละ 300 400 เฮาอยู่ซื่อๆ เฮาก็บ่ได้ เฮาก็ได้อยากได้กินอุดมสมบูรณ์ในครอบครัว
ครับ เมื่อสมมุติมื้อละ 500 เนาะ 5 35 ได้ก็ 15,000 แล้วครับ ข้อดีที่สอง
ข้อดีที่สอง เฮาอยากเฮาก็ได้กิน
ครับ
พี่น้องมาเฮาก็เก็บให้ บ่ได้ไปต้องแล่นซื้ออันนั้นอันนี้ให้เขาเจ้า เฮามีอันนี้ เฮามีผักบุ้งก็ผักบุ้งให้ มีผักบุ้งกีบก็ผักบุ้งกีบ
ครับ เหลือก็แจก
เหลือแจก
ครับ สามก็คือน่าจะเป็นมันปลูกเทื่อเดียวเนาะแม่เนาะ
ปลูกเทื่อเดียว
พันธุ์ก็บ่ได้ซื้อ
พันธุ์ก็บ่ได้ซื้อ พันธุ์ซื้อแต่ทีแรก
ครับ เกษตรวัยเกษียณนี่แม่อยากแนะนำอีหยัง
คันเพิ่นอยากปลูกพวกวัยเกษียณนี่ก็ให้เพิ่นลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เพราะว่าแม่ก็มีพันธุ์ให้เพิ่นอยู่
ครับ
ให้เพิ่นเตรียมแปลงเตรียมหยังแล้วก็โทรมา มาเอา แต่ว่าต้องมาเอา คือว่าแม่บ่ส่ง
เป็นหยังคือบ่ส่ง
บ่ส่ง ก็สิบ่ส่งนั่น ช่วงนั้นส่งมันมีการต่อว่า มันเหลืองพะนะ มันเหลือง บัดนี้ก็ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บัดนี้เอา คิดแล้วได้ คันเฮาไปส่งนี่ คือว่าเฮาบ่ได้หยังได้ ค่ากล่องค่านั่นค่านี่ คันบวกเข้าไปนี่
ครับ ว่าง่ายคือมันมีปัญหานะครับเนาะ
มันมีปัญหา
ระยะเวลาการจะส่งมันก็สิแบบ มันโดน
มันโดน
มันเฮ็ดให้เหี่ยว แม่ก็เลยแนะนำว่าถ้าอยากได้มาเอาอยู่นี่
คันอยากได้ให้มาเอาอยู่นี่ เพราะว่ามันจั่งสิแม่นของอันแม่นวล
ครับ บัดนี้ถ้ามาบ้านนี้หยัง
มาบ้านจาน
ครับ
บ้านจานเตย
บ้านจานเตยนะครับ
บ้านจานเตยตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับผมมีเบอร์โทรป่ะแม่
มีอยู่จ้า 0860199842
เบอร์หยัง ครับผม ติดต่อแม่อีหยังครับ
ติดต่อแม่นวล ศิริหนองหว้า
แม่นวลศิริหนองหว้านะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากมองหาอาชีพเสริมนี่ก็เป็นอาชีพเสริมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่สามารถ ลงทุนเทื่อเดียวปลูกเทื่อเดียวแล้วก็สามารถต่อยอดได้นะครับบ่ว่าสิเป็นการขายพันธุ์หรือว่าสิเก็บยอดขายคือจังแม่จังซี่ก็ได้นะครับ หรือว่าอยากสอบถามคุณแม่นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาที่เบอร์แม่เพิ่นเบิ่งนะครับเนาะสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้คลิปนี้ก็ขอบคุณแม่นวลนะครับที่แบ่งปันเทคนิคนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า